ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่ผลิตปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ ก็ได้ห่างหายกันไปนานนะพี่นะ เดี๋ยววันนี้นะครับผลิตก็มีรุ่นของท่านเจ้าคุณพัฒน์หน้าวัดห้วยด้วนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าเลื่อนสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะพี่นะ เออ ในรุ่นนี้นะครับผลิตเคยทำรุ่นที่เป็นนรตนะครับ นายร้อยตำรวจนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวในกล่องนี้นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นลังนำฤกษ์นะพี่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะพี่ว่าลังนำฤกษ์จะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่ โกโกโก้ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องแรกกันนะครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ นี่นะพี่ อันนี้ปริศก็ได้มาสามกล่องนะครับ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในรายการนี้นะพี่จะเป็นเหรียญไข่นะครับ เป็นยาแดงนะพี่นะ นี่เหรียญแรกนะพี่ เออ สวยๆนะครับ มาเหรียญที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะพี่นะ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ หน้ากากเงินนะพี่ นี่ สุดปังมากๆนะครับ มา ในเหรียญที่สามนะครับพี่ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ก็ยังคงเป็นยาแดงนะพี่ นี่นะ สวยมากนะครับ สวยมากนะพี่นะ นี่ ปริจะได้ยาแดงมาสองเหรียญนะครับ แล้วก็ได้นวะมาหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูยาแดงกันก่อนนะพี่นะ ในเหรียญแรกนะครับ เป็นยาแดง นี่นะพี่ สวยๆนะครับ นี่ อือหือ นะครับพี่ งานหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดมากๆนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นงานหน้ากากนะพี่นะ เขาจะเป็นเหรียญอันปาก้านะครับ จะเป็นเนื้ออันปาก้าแล้วก็ลงยาแดงส่วนงานหน้ากากจะเป็นอ่า เป็นหน้ากากปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับ นี่สวยงามนะครับ แววตาชัดเจนนะพี่นะ จมูกหลวงพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะพี่จะเป็นพื้น อ่า เป็นงานคุยพื้นแล้วก็ลงยาแดงนะครับพี่ พี่ดูนะครับ งานคุยพื้นสวยมากนะครับ นี่นะ ด้านบนจะเป็นคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อื้อหือสวยๆนะพี่ ฝั่งนี้นะครับก็จะตอกเป็นเหมือนอักขระ อ่าเหมือนพัดนะครับพี่เหมือนอ่าเป็นทรงพัดยศนะครับ นี่นะ โอ้โหงานหน้ากากสวยนะครับพี่เป็นผิวรุ้งนะ งานปอกลูกปืนนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นคำว่าพระราช อ่าชมงคลวัชราจารย์นะครับ นี่สวยๆนะพี่นะสวยๆสวยจริงนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนะครับ สวยมากนะพี่ มาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะพี่นะหนึ่งสองสาม โอ้โหนะครับ จะเป็นอ่างานลงยาพัดยศหรือว่าพัดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่ โอ้โหใหญ่ชัดเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าอายุยืนนะครับ แล้วก็ตอกหมายเลขสี่สองสองนะครับ แล้วก็จะมีตอกคำว่านำฤกษ์ด้วยนะพี่ นี่ชัดเจนนะครับพี่เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ในรุ่นนี้นะพี่นะ นี่นะพี่พัดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ จะลงยาทั้งหมดสี่สีกันเลยทีเดียวนะพี่นะ มีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ ตามด้วยขอบ เป็นขอบสีแดงนะครับ สวยมากนะพี่นะ ดูนะพี่นะ เออ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นคำว่า นี่นะพี่นะ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นตัวอักษรที่ปลายแหลมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับพี่ อ่า เห็นไหมครับ ปลายตัวหนังสือจะแหลมแบบนี้นะครับพี่ ด้านล่างจะเป็นวัดห้วยด้วนเนาะ เดี๋ยวปริศดูก่อนนะครับ อ๋อ วัดทานทหาร วงเล็บห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สวยครับพี่สวยมากๆนะครับ นี่เป็นอัลปาก้าลงยาแดงนะครับ อื้อหือ ตอกนำฤกษ์ชัดเจนนะพี่นะ เหรียญแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองกันนะครับ ในเหรียญนี้ ก็จะเป็นงานลงยาแดงเหมือนกันนะพี่ แต่ว่างานสีของหน้ากากจะสวยนะครับพี่ มา มาดูกันนะ อันนี้ซองน่าจะ ปีด้านข้างนะครับพี่ ซองเขาจะแตกมาแล้วนะ นี่ โอ้โห นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูงานด้านหลังกันก่อนนะครับพี่ ก็เหมือนกันนะครับพี่ เป็นอายุยืนนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้นะครับเขาจะตอกนำฤกษ์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะตอก หนึ่งห้าหกห้านะครับ จะเป็นหมายเลขหนึ่งห้าหกห้านะพี่นะ นี่ พี่ๆสังเกตไหมครับว่าเขาจะตอก อ่านำฤกษ์กับเลขโค้ดคนละฝั่งกันกับเหรียญนี้นะครับ นี่ อันนี้เขามีนัยยะนะพี่นะ เออ นะครับ สองเหรียญนี้นะครับ จะต่างกันตรงที่ฝั่งที่ตอกหมายเลขแล้วก็ตอกนำฤกษ์นะครับ เหรียญนี้เขาจะตอกนำฤกษ์ฝั่งขวามือเรานะครับ ส่วนเหรียญนี้เขาจะตอกนำฤกษ์ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะพี่นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ สวยๆนะพี่ งานหน้ากากนะครับของเหรียญนี้สวยมากคมมากชัดมากนะครับ สีของหน้ากากสวยจริงๆนะพี่นะ ก็จะเป็นแบบผิวลุ้งแบบลุ้งจริงๆนะพี่ เป็นแบบปีกแมงทับ มีสีชมพูสีม่วง สีเหลือง สีเขียวนะครับ สวยจริงๆนะพี่นะ เก็บงานเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะพี่นะ แหม สวยๆนะครับ งานลงยาก็สวยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์อ่านชัดเจนนะพี่ ลงยาไม่ท่วมไม่จมนะครับ นี่สวยงามจริงๆนะพี่นะ เป็นงานของพี่ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ PSGA นะพี่นะ เออ สวยคุ้มค่าที่สุดเลยนะพี่นะ ณ ตอนนี้นะพี่ นี่นะครับ ปริศจะบอกว่าสาเหตุที่เขาต่อคนละฝั่งกันนะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้นะครับ เขาจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ชุดนะพี่นะ ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองจะเป็นเหรียญเสมานะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวปริศจะเอามาให้ดูนะครับ ส่วนในนี้ที่เป็นเหรียญไข่จะอยู่ในชุดที่สามแล้วก็ชุดที่สี่นะครับ เขาก็จะมีการแยกชุดกันนะครับ ในชุดที่สามจะเป็นงานในชุดเนื้อทองคำลงยานะครับพี่ ถ้าในเนื้อทองคำลงยาเขาก็จะตอกนำฤกษ์อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้อยู่ในชุดของเนื้อทองคำลงยานะครับ แต่ถ้าเป็นชุดที่สี่นะครับ จะเป็นเนื้อทองคำไม่ลงยานะพี่นะ เขาก็จะตอกนำฤกษ์อยู่ฝั่งทางด้านขวาแบบนี้นะครับพี่ อันนี้คือชุดที่สี่นะครับ เหรียญนี้คือชุดที่สามนะพี่นะ ส่วนรายการหรือว่าเนื้องานลงยาจะเหมือนกันนะพี่นะในสองเหรียญนี้นะครับ ต่างกันที่ว่าเขามากับชุดที่ต่างกันนะครับพี่ เออ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีจำนวนจัดสร้างมากน้อยไม่เท่ากันด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวปริศจะมาบอกนะครับพี่ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายกันเหรียญที่สามนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับ อือหือ สวยงามมากนะพี่นะ เออ เดี๋ยวดูแกะก่อนนะพี่ ถ้าไม่แตก อ่ะ นี่แตกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน อือหือ สวยๆนะครับพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ แล้วก็นวะในรุ่นนี้นะครับ สีผิวสวยมากนะครับ จะออกแบบม่วงม่วงลุ้งๆแบบนี้เลยนะครับพี่ แต่ก็ไม่ได้สวยกันทุกเหรียญนะพี่นะ เออ ประดิษฐ์ก็คัดเลือกมานะครับ ว่าเหรียญไหนที่มีผิวม่วงๆ ผิวแบบลุ้งๆ ผิวแบบจักรวาลจักรวาล ประดิษฐ์ก็จะไปปิดรุ่อ่าเหรียญนั้นมานะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับพี่ มา มาดูงานหน้าหลวงพ่อกัน โอ้โห สวยมากนะพี่นะ อันนี้จะเป็นหน้ากากเงินแท้นะพี่ นี่ สวยคมชัด จมูกสวยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่นะ เออ เน่เน่ ดูเอานะพี่นะ อืม เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะพี่ นี่นะครับ จมูกสวยงาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่นะ ผิวสวยคมชัดนะครับ นี่งานลงยาจีวรก็สวยนะพี่นะ ด้านบนนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ สวยมากนะครับ นี่เลื่อนสมณศักดิ์ ด้านล่างก็จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ โอ้โห สวยจริงนะพี่ ผิวนวะเหรียญนี้นะครับ ลุ้งลุ้งม่วงม่วงนะครับ อืม แจ่มมากๆนะพี่นะ โอ้โห สวยๆนะครับ ดูขนาดขอบยังลุ้งเลยนะครับพี่ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะมีตอกเป็นก้อนทองนะครับ เออ นี่แล้วก็ตอกด้วยอักขระยันต์ด้านในนะครับ อืม นี่นะครับพี่ ฝั่งนี้จะเป็นพัดยศนะครับ ด้านในก็ตอกเหมือนเป็นอักขระเหมือนกันนะ สวยจริงนะพี่นะ ดูดิ เออ มาไปดูด้านหลังกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ สวยงามนะครับพี่ ด้านหลังนะครับ ตัวพัดยศหรือว่าพัดเลื่อนสมณศักดิ์เองนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เขาเรียกว่าเป็นหน้ากากเงินนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะ จะเป็นงานหน้ากากเงินนะครับพี่ นี่นะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ เห็นไหมพี่ เป็นเงินหนาๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงยานะครับ นี่นะครับ เออสวยนะครับพี่สวยๆ งานลงยาก็สวยมากนะครับ ดูนะพี่นะ ด้านในจะลงยาเหลืองนะครับ คมชัดนะพี่ ลงยาแดงแบบไม่ท่วมไม่จมนะครับ ไม่ล้นออกมาในงานนะครับ สามารถมองเห็นรายละเอียดของ ของงานออกแบบได้แบบคมชัดมากนะพี่ ดูยาเขียวก็ชัดนะครับ ส่วนยาแดงด้านข้างนะครับ เออ สวยคมชัดจริงๆนะพี่นะ นี่ลงยาได้แบบ ละเอียดนะครับ งดงามจริงๆนะพี่นะ แล้วก็สีผิวด้านหลังนะครับ ตรงกลางจะเป็นแบบเป็นอาบน้ำทองหน่อยนะพี่นะ แล้วก็ขอบด้านข้างจะเป็นสีรุ้งๆนะครับ เป็นม่วงรุ้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยงามนะครับ อันนี้จะตอกหมายเลขเป็น สามสามหนึ่ง นะพี่นะ สามสามหนึ่ง นะครับ นี่ ฝั่งนี้จะตอกเป็นนำฤกษ์นะครับ อือหือ ชัดเจนนะครับ ก็ในเหรียญนี้นะครับ เขาตอกนำฤกษ์ในฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ แสดงว่าอันนี้จะเป็นเหรียญที่มากับชุดไข่นะครับ เป็นเหรียญไข่เนื้อทองคำชุดที่สามนะครับ ก็คือเป็นเนื้อทองคำลงยาแดงนะพี่ นี่เขาจะมาชุดเดียวกันกับเหรียญนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่สามนะครับ จะตอกนำฤกษ์ฝั่ง อ่า ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือเรานะพี่นะ เห็นไหมพี่ นี่นะครับ นี่ จะมาในชุดที่สาม ส่วนยาแดงอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เขาจะมาในชุดที่สี่นะพี่ อ่า นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ เหรียญในรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะพี่นะ ในชุดที่เป็นเหรียญไข่นะพี่ เป็นชุดนำฤกษ์นะครับ พี่ๆมีเก็บกันบ้างหรือยังเอ่ย สำหรับปริศนะครับ ปริศมองว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆนะพี่นะ ทุกๆคนก็รู้กันอยู่นะพี่นะว่าเหรียญนำฤกษ์หายากมาก แล้วก็สร้างจัดสร้างน้อยมากๆจริงๆนะพี่นะ เออ ถ้ามีโอกาสหาเก็บกันให้ได้นะพี่ ก็เดี๋ยวในเดือนมีนาคมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหรือ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ รอเหรียญลุ้นธรรมดาก็สามารถรอติดตามชมกันได้นะครับ เดี๋ยวถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวปริศมีมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันแน่นอนนะพี่นะ ในลุ้นธรรมดานะครับ รอติดตามชมกันนะพี่นะ สุดท้ายนี้นะพี่นะ ปริศก็ฝากพี่ๆฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนนะครับ มาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่ สวัสดีครับ นี่สวยงามสวยงาม ผลิตปิดพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระพระพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระพระพระ